สวัสดีตอนเตี้ยงวันนะเจ้า วันนี้จะมาเก็บผักตี้สวนนะเจ้า เอาไปเยียะกิ๋นกับขนมจีนนะเจ้า วันนี้จะเยียะขนมจีนน้ำยาป่า เป็นเอ่อ เอาปลากระป๋องนะเจ้า เป็นเอ่อปลาทูน่านะเจ้า เอามาเยียะเป็นขนมจีน แล้วก็ลูกจิ้นบ่มี ลูกจิ้นป๋าบ่มี ก็เลยเอาลูกจิ้นหมูมาใส่ ก็เลยมาเก็บผักตี้สวนนะเจ้า จะเป็นสลัดเนาะ สลัดตี้สวนก็ออกนักนักตอนนี้นะ แบ่งคนอื่นกิ๋นก็แล้ว เฮากิ๋นก็แล้ว ก็ยังบ่เสี้ยงเตื้อ อันนี้ก่ำลังมอกงาม ก่ำลังมอกกิ๋นดีนะเจ้า เด็ดใบตี้มันบ่งามออกเนาะ เพราะว่ามันเป็นผักปลอดสารพิษเนาะ อย่างว่ามันก็จะมีมด มีแมลง มีทากอะหยังมากิ๋นเนี่ย เฮาก็เลาะใบตี้มันบ่งามออกเหีย จะได้พร้อมกิ๋น สลัดมันก็จะมีหลายแปลงนะเจ้า มันแปลงนี้ก็มีเนาะ แปลงนี้นี่ปลูกแซมๆกับพริกเอา เสียดายพื้นที่พริกก็บ่ใหญ่สักกำ ถ้าแล้วถ้าแหมพริกนี่นะ แต่ดอกมันก็ออกละ ต้นมันก็เตี้ยเตี้ยแคระเหีย จะได้กิ๋นบ่ได้กิ๋นจ้างมัน ก็ปลูกไปเรื่อยๆ กิ๋นไปเรื่อยๆเนาะ อันไหนได้กิ๋นก็กิ๋น อันไหนบ่ได้กิ๋นก็แล้วไป เพราะว่ามันเฮาเยียะอะหยังบ่ได้ เฮาก็ได้แต่อี้ละ กิ๋นเต้าตี้มันมี กิ๋นเต้าตี้เฮาได้กิ๋น ปลูก บี โอ เนาะ บ่ใส่ยา บ่ใส่อะหยังสักอย่าง ธรรมชาติล้วนๆ ขนาดน้ำยังบ่ค่อยได้ฮดเลย เทวดาฮดหื้อดีดีปี๋นี้นี่นะ ผักก็โอ้ อย่างว่าละ เอ็นดูผักซ้ำเตื้อนี่นะ กิ๋นน้ำนักไปก็บ่ดี อันนี้ก็จะเป็นผักอีตู่นะเจ้า บางคนก็บ่ฮู้จักอีตู่มันคืออะหยัง มันเป็นแมงลักอะเจ้า ผักแมงลักนั่นนะ เอาใส่แกงบ่าฟักก็ลำ แต่อันนี้ตุ๊กตาจะเอามากิ๋นกับขนมเส้น ลำ หอม หอมแต๊หอมว่าอันนี้นะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวนี่ตุ๊กตาจะชอบเอาใส่แกงบ่าฟัก แล้วก็แกงบ่าฟักใส่หมูสามจั๊นน่ะลำ อันนี้ก่ำลังแตกยอดงามงาม พี่ลี่สาวจีเนาะ เดี๋ยวสักกำก็มันก็จะเป็นพุ่มๆเต็มแปลงเนี่ย รอแหมสักน้อยหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย กิ๋นบ่เสี้ยงละกำนี้นะ ปี๋ตี้แล้วตึงขายตึงแจก ตึงกิ๋นตึงแถม คนมาสวนก็มาเก็บเอาเก็บเอา เฮาก็บ่จ้างว่าแล้วเนาะ เฮาขยันปลูกปลูก เวลาเฮาปลูกเฮามัน มันเป็นความสุขทางใจเนาะ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง อย่างน้อยได้เห็นผักไทยก็ยังเยียะหื้อเฮามีความสุขได้นะเจ้า สดชื่นสดชื่นเวลาเฮาหันมันเติบโตนี่นะ กิ๋นบ่เสี้ยงก็จ้างมัน ขอหื้อได้หัน คนบ่ได้ปลูกนี่มันบ่มีความฮู้สึกหรอก ต้องคนตี้ปลูก ต้องคนตี้ฮักก๋านปลูกผักเต้าอั้นละตี้จะฮู้ว่าก๋านปลูกผักนี่มันมีความสุขมอกใด แค่ได้นั่งผ่อนี่ก็ก็สบายใจ๋ละ เวลาเฮาเหนื่อยเฮาอิดมานี่นะ คนว่าเยียะสวนนี่มันจะอิดอี้นะ แต่อันนี้ซ้ำเยียะซ้ำมีความสุขนี่ เป็นจะใดหา <laughs> อย่างบ้าแล้วเนาะ นั่งผ่อก็ยังมีความสุขเลย อันนี้ต้นหอมนี่ต้นหอมพันธุ์อะหยังก็บ่ฮู้ ตอนแรกว่าจะปลูกไว้กินดอก กินดอกมันชอบกินดอกหอมเนาะ บ่เหมือนดอกหอมบ้านเฮา หอมเหมือนดอกหอมหอมแดง หน่วยตังในมันก็บ่มี มีน้อยเดียว ต้นมันใหญ่เสียพอละเนี่ย ใหญ่ แต่ก็ลำนะ ต้นมันลำอยู่ เหมือนตี้เขาขายพร้อมผักชีบ้านเฮานะ แต่ตี้เขาขายต้นหอมผักชีบ้านเฮานี่ต้นมันน้อย อันนี้ต้นมันใหญ่ ใหญ่แต๊ต้นมันนี่นะ สองสามต้นนี่ก็อิ่มแปล้นละ มื้อหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะหยังก็ผักกาดหอมต้นของจีน ปีที่แล้วก็ปลูก ปีที่แล้วนี่งามงาม ปีนี้บ่ตันได้ปลูกนัก ปลูกสองสามต้นปอ ขนาดอันนี้ปลูกยังบ่ตันได้กินเลย ดอกปอออกแล้วหั่น ดะเด็ดใบมันออกเอาใบเม็ดมันเหีย บ่ได้กินละ กินไปก็บ่ลำแล้วมันเฒ่าละอันนี้นะ ล่นใบตังลุ่มมันเหียมันเกิก พริก พริกก็กำลังดอกดอกน้อยๆตะมุตะมิเหียพริกนี่นะ ได้กินสักเม็ดสองเม็ดก็ยังดีเนาะ ดีกว่าบ่ได้กิน พริกนี่ก็ดีดีนะ เฮาบ่ได้เพาะปี้เขาเอามาฮื้อ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งกำลังน้อยอยู่ ในเฮาก็จะมีผักชี จะเก็บผักชีไปสักน้อยหนึ่งเอาไปใส่น้ำขนมเส้น มันจะได้กลิ่นหอมๆ ผักชีนี่ดอกก็ปอออกแล้วกินบ่ตัน อันนี้ก็บ่ได้ปลูกนะเจ้า เป็นเมล็ดปีที่แล้วนะเจ้า รดน้ำมามันก็งอก มันตกแถวนี้เพราะว่าปีแล้วมันก็แก่ในเนี้ย แล้วก็เม็ดมันร่วงในนี้ ในเฮาเนี่ยเจ้า เฮานี่ก็ก็หาซ่อมแล้ว เพราะว่ามันปิ๋ว ลมพายุมันพัด พัดไปเนาะ ปีนี้ก็จะปิดฝาให้มันดีๆบ่ให้มันพังนะเฮานี่นะ เวลาซ่อมนี่มันอีดอีด กว่าจะได้กว่าจะมีเวลาซ่อมก็เฮาก็บ่จะค่อยล่ำมีเวลาเหีย อู้ตามแต่ตามความเป็นจริงนะ ปีนี้บ่บ่ค่อยได้เข้าสวนเลย ได้เข้าไปสักกำชั่วโมง บางวันก็บ่ได้เข้า บางวันก็บ่ได้มาเลยที่สวนนี่นะ ขนาดอยู่หลังบ้านบ่ได้นะ เพราะว่าบางเตื้อบางทีเฮาเยียะก๋านมา อีดอีดนี่นะ อาบน้ำแล้วก็นอนโซฟาหลับ แมลงก็มี มันอีดบ่จังว่าเนาะ สวนก็บ่ค่อยเนี่ย สวนเนี่ยที่เยียะปีนี้นี่นะบ่ค่อยได้ลงมาพอ ดี ถ้าได้ผ่อดีนี่ก็จะงามผักนะ แต่ถ้าบ่ใค่ได้ผ่อมันก็ต๋ามยถากรรมมันละเนาะ มันก็งามต๋ามนั้น ได้หน้อยนึ่งผักชี ผักก็ได้ต๋ามนี่ต๋ามตี้เห็นเนี่ย ก็ปอได้กิ๋นก็ปิ๊กบ้านนะเจ้า ปิ๊กบ้านไปเยียะน้ำขนมเส้น บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อนะเจ้า นี่ หน้าต๋าก็จะประมาณนี้ ปอกิ๋นได้นะเจ้า